สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำเหยื่อ หัวเชื้อกล้วยครับ เอาไว้ผสมเหยื่อสำหรับตกปลาครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นกล้วยครับ กล้วยน้ำว้า ผมจะใส่อยู่ประมาณสองหวีครับ สำหรับกล้วยที่จะเอามาทำครับ ต้องให้เปลือกสีดำครับ ให้มันสุกงอมเลยครับ กลิ่นมันจะได้หอมยิ่งขึ้นครับ ตัวนี้เป็น กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลผมจะใส่ประมาณ หนึ่งข้อครับ อย่าใส่เยอะเกินครับ ถ้าใส่เยอะเกินกากน้ำตาลจะฉุนครับ กากน้ำตาลนี้จะใส่เป็นแก้วกินน้ำก็ได้ครับ ใส่ประมาณหนึ่งข้อ ตัวนี้เป็น รำละเอียดทั่วไปครับ ประมาณสองกิโลครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ขนมปังปั่นขาวครับ ซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับ ใส่อยู่สองกิโลครับ สำหรับตัวนี้ เป็นครีมครับ ครีมบัตเตอร์ครีม เป็นครีมสำเร็จรูปครับ ผมใส่ไปแล้วรอบนึงครับ เหลืออยู่ประมาณครึ่งถุง กะทิ กะทิจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ใส่ประมาณ สองกล่องครับ ถ้าเป็นกล่องเล็ก ถ้าเป็นกล่องห้าร้อยมิลลิลิตร ก็ใส่ประมาณหนึ่งกล่องครับ ตัวนี้เป็นหัวอาหารครับ หัวอาหาร ไก่เล็กผสมกับ หัวอาหารหมูนม ผสมกัน อย่างละ อย่างละครึ่งครับ ให้ได้หนึ่งโล ตัวนี้เป็นแยมโลครับ แยมโลจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ประมาณ สามถุงครับ เดี๋ยวเรามา ปอกกล้วยครับ ปอกกล้วยแล้วก็ขยำขยำให้มันเละครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยครับ กล้วยมันก็จะสุกๆเละๆอย่างนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาขยำอีกทีครับ ขยำให้เละเลยแล้วก็เอาไปเคี่ยวครับ เคี่ยวใส่กะทิกับ ครีม บัตเตอร์ครีมครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมแกะกล้วยให้เสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ พอ กล้วยปอกเสร็จแล้วจะ เดี๋ยวเรามาขยำครับ ขยำเลยครับขยำให้เละเลย ถ้าใครมีเครื่องปั่นยิ่งดีครับ ปั่นให้เละเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวใส่กะทิครับ กลิ่นกล้วยจะออกหอมเลยครับเพราะว่ากล้วยมันสุกงอม พอขยำได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวครับ เคี่ยวใส่กะทิครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการเคี่ยวต่อครับ เดี๋ยวเรามาติดเตาครับ ใส่กะทิครับ กะทิใส่ไปสองกล่องครับ อืมกลิ่นหอมเลยครับกะทิ คนให้กะทิแตกตัวก่อนครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ เป็น บัตเตอร์ครีมครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเนยเทียม รอให้เดือดแล้วก็ค่อยใส่ครับ ทำเหมือนขนมเลยครับ สูตรเหยื่อตกปลาไม่มีอะไรแน่นอนครับ สามารถเอามาดัดแปลงครับ ดัดแปลงทำถ้าเหยื่อหอมปลากินปลาเข้าก็ถือว่าสูตรนั้นผ่านครับ สูตรเหยื่อที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางครับ สำหรับน้าๆจะไปดัดแปลงหรือเอาไปประยุกต์อย่างอื่นก็ได้ครับ กะทิเดือดแล้วครับ ผ่อนลงหน่อยครับใส่ไปเลยครับ คนครับ คนให้ครีมแตกตัวถ้ากล้วยยังไม่แก่หรือยังไม่งอมเนี่ยเป็นกล้วยบวชชีเลยครับแตกตัวหมดแล้วครับ คนตีให้มันเข้ากันเลยครับเสร็จแล้วก็กล้วยที่เราขยำให้เละใส่ไปเลยครับช่วงที่เราเคี่ยวเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเคี่ยวเรื่อยๆครับจนให้เนื้อกล้วยมันเละครับแต่ถ้าเราปั่นจะดีมากเลยครับไม่ต้องเคี่ยวนานนี่เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับกลิ่นออกเหมือนกล้วยบวชชีเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมเคี่ยวจนให้มันได้ที่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งครับ ค่อยเอาไปผสม กับลำขนมปังแล้วก็แยมโล เดี๋ยวให้มันแห้งครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ ผสมต่อครับ เดี๋ยวเรามาผสม แยมโลใส่ลำไว้ รอให้ กล้วยเย็นครับ แยมโลใส่ไปสามถุงเลยนะครับ กะละมังพอหรือเปล่าไม่รู้ ขยี้ครับ ขยี้ให้ละเอียดเลยนะครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ ใส่ หัวอาหาร ไก่เล็ก กับหัวอาหาร หมูนม ผสมให้เข้ากันอีกครับ พอ เข้ากันเสร็จแล้วก็ ใส่ขนมปังครับ กะละมังเล็กเกินครับ โอ้ กะละมังเล็กเกินไปละ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นได้ครับ ปั่นแล้วค่อยเอามาผสมกับ หัวเชื้อกล้วยที่เรา เคี่ยวไว้ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ พอผสมกัน เข้าที่แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่ กล้วยครับ กล้วยที่เราไอ้เคี่ยวไว้ กากน้ำตาล ใส่ไปเลยครับ คนเลยครับ คนให้กล้วยกับกากมะพร้าวเข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ เทเลยครับ กะละมังเล็กไปหน่อย คนครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะครับ ไม่ต้องปั้นนะครับ คนขยี้ขยี้ เข้ากันแล้วครับ เดี๋ยวเรา ใส่ถังครับ กดลงด้วยครับเวลาเอาใส่ กดให้ มันแน่นนิดนึง ถ้าน้าๆจะใส่กากมะพร้าวเลยก็ได้ครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ เพราะว่าในหัวอาหารไก่เล็กมันมีเม็ดข้าวโพดอยู่ครับ กดให้แน่นครับ พอดีครับได้ถังหนึ่ง เกลือครับ ใส่เกลือลงไปหน่อย กัน เชื้อราครับ ตามที่ผมไม่ทำ ถ้าเราไม่ใส่เกลือมันจะเป็นเชื้อราที่ขอบครับแต่เป็นไม่เยอะเป็นที่ขอบ แต่ถ้าใส่เกลือลงไป เชื้อราไม่ค่อยมีครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องปิดปากถุงให้สนิทครับ อย่าให้มีอากาศ ปากถุงครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นครับสำหรับ หัวเชื้อกล้วย หรือ ถ้าเราหมักไว้เป็นปีก็เป็นชิปได้ครับแต่ถ้าเราหมักประมาณสัก หกเดือนเจ็ดเดือน เอาไปใช้ก็ได้ครับ หกเดือนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แต่ถ้าเราจะหมักให้มันร่วนเลย เป็นชิปเลยก็ปีขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าจะมีสาระดีๆสูตรเหยื่อดีๆมาแนะนำครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆหนาๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ